ยามเช้านี้นะฮะเรามีรายการใหม่เปิดแล้วก็คลอดขึ้นมานะฮะผมเป็นรายการที่ผมมีไอเดียโดยการที่เราจะโทรไปหาคนยามเช้าดังชื่อรายการที่คนเห็นตอนนี้คือชื่อว่าผวนแต่เช้า ฝีช็อตไห ฝีช็อตไห
ฮะ อะไรวะ
ฝีช็อตไห
ว่าอะไรของมึงเนี่ย
ฝีช็อตไห
อะไรเนี่ย สีน้ำอะไรเนี่ยกูจะวางแล้วนะ
ฝีช็อตไห โอ้ยมันวางสายใส่ผมทุกคนฝีช็อตไห
ไฟช็อต
เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเลยช่องเออช่องอะไรเอ่ยช่องอะไรเอ่ยช่องอะไรเอ่ยช่องสีน้ำนะครับผม วันนี้นะครับผมเราตื่นขึ้นมายามเช้านะครับผมเรามาเปิดรายการใหม่ชื่อรายการดังที่ทุกคนเห็นนะครับผมชื่อว่าอะไรเอ่ย กูกูคุยกับเขานะ <laughs> รายการนี้มีชื่อว่าผวนแต่เช้านะครับผมรายการนี้คืออะไรรายการนี้ครับผมเป็นรายการที่ผมจะโทรไปหาคนที่เขาตื่นเที่ยงอ้าตื่นเช้าอ้าตื่นเย็นอ้าเช้าก็ตื่นมารับสายเรานี่ไงครับผม เป็นรายการที่เราจะโทรไปหาบุคคลที่เขายังไม่ตื่นนะครับผมตอนนี้เป็นเวลาหกโมงนะฮะเราจะโทรไปหาคนที่เขายังหลับอยู่จะโทรไปโดยการที่เราจะเอาคำผวนเนี่ยคำผวนดีๆคำผวนทะลึ่งทะลึ่งเนี่ยครับผมไปผวนกับเขาคนที่เขาหลับอยู่เนี่ยเขาจะแบบเขาจะสลึมสลือหรือเปล่าเขาจะงงงงงเงียอะไรเงี้ยไม่รู้ซิว่าเขาจะด่าเราหรือเขาจะเล่นเกมกับเราหรือเขาจะอะไรเดี๋ยววันนี้น่าจะเป็นความสนุกที่ทุกคนน่าจะรับรู้ไปพร้อมกับผมวันนี้เพราะฉะนั้นวันนี้เป็น อี พี แรกนะครับจะสนุกสนานขนาดไหนชอบไม่ชอบยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้แล้วก็อยากจะให้มี อี พี สอง แล้วก็ อี พี ต่อๆไปเพราะผมตั้งใจอยากจะให้เป็นรายการที่ที่ยาวๆต่อไปเอาจริงๆคือเราจะได้แกล้งหลายๆคนเว้ยเงี้ยเออดีไหมเออเดี๋ยวผมว่าน่าจะดีนะเออคือแบบดีทำไมจะไม่ดีอ่ะเออ กูคุยกับใครวะเนี่ย เอาละถึงเวลาที่เราจะโทรไปหาบุคคลสลึมสลือคนแรกนะครับเราจะโทรหาใครนะนะฮะ เฮ้ยรับว่ะเฮ้ยฮัลโหล อ่ะกูคุยกับความว่างเปล่ามันไม่รับเลยครับผมทุกคน ต่อไปครับสีน้ำอย่าไปท้อสีน้ำอย่าไปท้อคนต่อไปเลยคนต่อไปเลย
ไม่
ฝีช็อตไห
ฮะ
ฝีช็อตไห
ตื่นเนี่ยแปลว่า ไฟช็อต
ฝีช็อตไห
ไฟช็อต
ไอ้เหี้ยเฮ้ยโอ้เฮ้ยทำไมมึงผวนแบบเนี้ยมึงบาปปะเนี่ยทะลึ่งนะเนี่ยเพื่อน
อ้าว
ฟวยช็อตไข่
อะไรนะ
ฟวยช็อตไข่
ไฟช็อตคุย
ไอ้เหี้ย เฮ้ยก๊อตโอ้โหมึงทำไมเป็นคนอย่างเงี้ยเพื่อนตื่นหรือยังตื่นยังตื่นตื่นตื่นยัง
เออเพิ่งตื่นเนี่ย
โอ้โหเป็นไงทุกคนเราเจอเหยื่อตรงคอนเซปต์รายการแล้วนะครับตบมือ เยเด้อ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าเพื่อนพร้อมกับรายการผวนแต่เช้าของของผมรายการใหม่เพิ่งคิดได้เลยคือคอนเซ็ปต์มันคือแบบว่าเรามีคำผวนแล้วเราก็โทรไปตอนที่เขาแบบเพิ่งตื่นหรือสลึมสลืออะไรเงี้ยอ่าแล้วมาดูที่ว่าอีกคนเนี่ยที่เขาเพิ่งตื่นเขาจะเขาจะด่าเราไหมเขาจะผวนได้ป่ะผวนดีผวนไม่ดีอย่างเงี้ยคือเข้าใจปะได้ไหมโดนชอบไหมชอบไหมได้อยู่ปะ
ได้อยู่
เออ ตอบจริงใจปะวะแม่งตอบจริงใจปะวะบ๊ายบายเพื่อนจุ๊บจุ๊บ
ไว้เจอกันครับ
มาถึงตรงนี้ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมแบบเออ energy มันเริ่มเยอะกว่าตอนเปิดคลิปคือผมต้องบอกว่าตัวผมเองเริ่มตื่นแล้วคือตอนเปิดคลิปมาผมยังไม่ตื่นเลยเอาจริงๆยังแบบงงงวยไม่แพ้กับคนที่เราโทรไปแกล้งแน่นอนตอนนี้ผมตื่นแล้วแบบตื่นร้อยเปอร์เซ็นต์พร้อมแบบ พร้อมปั่นจนหัวทิ่มเลยเอาจริง อินดี้ฝีช็อตไห
อ๋อ
ฝีช็อตไห
ฮะ
ฝีช็อตไห
อะไรวะ
ฝีช็อตไห
ว่าอะไรของมึงเนี่ย
ฝีช็อตไห
อืมอะไรวะเพื่อนเอาดี
ฝีช็อตไห
ๆกูจะวางแล้วนะ
ฝีช็อตไห
โอเคแค่นี้เพื่อน
เฮ้ยมึงไม่เล่นกับกูเลยเหรอสตีน
ไอ้สัสนี่มันเจ็ดโมงเพื่อนเอ้ย
เอานี่แหละมันตรงคอนเซ็ปต์รายการกูยินดีต้อนรับอินดี้เข้าสู่รายการผวนได้เช้าครับผมเยเตอร์ เออแต่ว่าอินดี้ไม่ผวนไงคือมึงเพิ่งตื่นจะแบบสมองมึงแบบยังไม่คิดอะไรถูกไหมเพื่อน
ใช่แล้วเพื่อนเอ้ย
เออ นี่ไงอ่ะถ้าตอนนี้มึงตื่นแล้วมึงรู้มึงรู้แล้วว่ากูต้องการอะไรเพราะฉะนั้นผวนมาฝีช็อตหาย
อืมไฟช็อตจุดๆๆอืม
อ้าวอุ๊ยเราเจอคนดีครับเราถ่ายมาสี่ห้าคนวันนี้เราเจอคนดีแล้วทุกคนไฟเลยนะ
ไม่ไม่โทรหาเพื่อนเฉยๆเพื่อนโทรมา
อ้าว ชิบหายแม่มึงเอาแล้วแม่แม่มึงด่ากูเนี่ย
เออว่าอะไรนะ ไม่ด่าครับเพื่อน
อ๋อเหรอไฟอะไรไฟอะไร
อะ
ไฟอะไร
ไฟ ไฟอะไรอ่ะ
อะไรกับมึงเนี่ยฟวยช็อตไข่
ไฟช็อตอืมนั่นแหละ
โอ้โหนี่โอ้โหเขาเป็นคนที่แบบว่าเขาคิดถึงเด็กๆในช่องช่องผมนะฮะเขาแบบพยายาม soft คำไว้อะไรอย่างงี้คุณยอดอินดี้คุณเป็นคนดี คุณเป็นคนดีอินดี้อืม
ครับผมครับผมมากครับ
ผมยอมใจคุณเลยเอาจริงๆแล้วคุณก็อยากพูดแหละแต่คุณแต่คุณรู้ผมทำคลิปคุณเลยไม่พูดถูกไหม
เออ ไม่ไม่ไม่ผมคนดีอยู่แล้ว
ต้องขอโทษเพื่อนที่แบบว่าเราโทรไปทำให้แม่เขาแบบสงสัยอะไรเงี้ยคือขอโทษนะใช่ไหม
อืม
เศร้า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 เออ
ใช่ มึงนี่มันสุดยอดจริง
ดีสุดยอดจริงๆ
ๆใช่ครับดีสุดยอดจริง
แม่มึงด่ากูเนี่ยเกขอบคุณอินดี้ครับผมเจอกันเจอกันเจอกันเก
ๆสุดยอดมากเพื่อน ครับผมครับ อ่า
คนต่อไปไปผู้หญิงสักคนไหมเออผู้หญิงสักคนแล้วกันในคลิปนี้
โห
ฝีช็อตไห
วะอะไรเนี่ย
ฝีช็อตไห
สีน้ำอะไรเนี่ย
ฝีช็อตไห
ไม่กูจะวางแล้วนะ
ฝีช็อตไห โอ้ยมันวางสายใส่ผมทุกคน เหี้ย มันวางสายใส่ผมเว้ยโอ้โห โอ้โหนี่คือแบบนี่คือดูทรงคือแบบตื่นแบบงัวเงียจัดวางเลยอ่ะแย่เนี่ยแย่นั่นเราเราเนี่ยคือคือเขาหรือกูวะที่แย่แม่มึงด่ากูเนี่ย ไอ้บุ๊กโทรกลับมาไอ้บุ๊ก
โอ้พี่
ฝีช็อตไห
อะไรนะ
ฝีช็อตไห
ใส่ชัดคืออะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ยฮะ
ฝีช็อตไหฟวยช็อตไข่
ไฟช็อต
<laughs> โอ้โหผวนได้ตรงคอนเซปต์รายการเรานะครับผมตบมือ อ๋อเป็นรายการผวนแต่เช้าเนี่ยอันนี้คือรายการผวนแต่เช้ากูเพิ่งคิดได้
อ๋อเช้ามากเลยไอ้เหี้ยกูทำงานอยู่
อ๋อเหรอ เอ้าแปลว่ามึงตื่นแล้วถูกไหม
โคตรเช้าตื่นแล้วดิ
แปลว่ามึงตื่นแล้วใช่ไหม อ๋อตื่นแล้วโอ้แปลว่าที่โทรไปรอบแรกคือมึงทำงาน
ทำงานอยู่เมื่อกี้
วันนี้คือคนดีนะครับทุกคนถึงแม้เขาจะผวนเหี้ยแต่เขาเป็นคนดีทุกคนตบมือให้เขาหน่อยครับทุกคนโอ้โหเขาทำงานแต่เช้านะฮะ
ไม่ได้ยินกูได้ยินเป็นสีเว้ยไม่ใช่ฝี
งั้นงั้นกูว่าหูไม่ใช่หูแหละ
เอาไปดิ
เออ <laughs> ยิงเองตกเองเอ้ยดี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  thank you เพื่อน thank you
รู้สินะ
ฝีช็อตไห
ฮะ
ฝีช็อตไห
อะไรของมึงเนี่ยนะ
ฝีช็อต ไหฟวย
อะไรวะมึงถ่ายคลิปปะเนี่ย
ฟวยช็อตใครกูไม่รู้เลยเหรอโอ้โห
รู้เลยคืออะไรวะ
โอ้ยเยี่ยมสวัสดีพี่วินครับผมขอต้อนรับพี่วินเข้าสู่ช่องรายการอ่าผวนแต่เช้าครับผมโอ้ย วิวอ่าเพื่อนตื่นยังตื่นยังนี่ตื่นยังตื่นยัง
ตื่นเพราะมึงเลย
ตื่นเพราะกู ไอ้เหี้ยคนดีพี่วินก็คือคนดีครับผมอ่ะฟวยช็อตใครฟวยช็อตใคร
อะไรวะ
เพื่อนขอบคุณมากเลยขอบคุณมากขอบคุณมากนะนอนนอนต่อนอนต่อไม่กลัวแล้วไม่กลัวแล้วครับผมรักนะจุ๊บจุ๊บเอาละครับผมทุกคนจบไปแล้วนะครับกับคำผวนตอนเช้านะฮะของเราผวนกันมาเราพยายามโทรหากันมาตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงเกือบจะแปดโมงแล้วชั่วโมงกว่าแล้วจริงๆคือรู้สึกสนุกดีนะกับคนทำคือมันอย่างน้อยมันได้มันได้มี contact กับเพื่อนยังยังได้ติดต่อกับเพื่อนอยู่แล้วก็ได้โทรหาเพื่อนๆอะไรเงี้ยอาจจะเป็น feel ที่ดูแกล้งไปหน่อยโทรปลุกโทรรบกวนไปหน่อยคือเราไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นนะครับจะสังเกตว่าผมก็เริ่มจากการที่เป็นเพื่อนผมก่อนผมยังไม่เริ่มไปแบบว่ายังไม่เริ่มไปกับคนอื่นๆอ่ะเข้าใจป่ะเอออย่างน้อยก็เป็นเพื่อนเราอะไรเราเพราะฉะนั้นใครดูคลิปนี้ก็อย่าไปดราม่าว่าแบบเออโทรไปกวนตอนเขานอนอะไรคือมันไม่ใช่มันจริงๆมันก็ใช่แหละแต่คือแบบไม่อยากให้คิดอย่างนั้นนะครับแต่ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่คือเพื่อนกันยังไงทำอะไรก็ไม่โกรธอยู่แล้วแค่อยากจะสร้างความสนุกให้กับเพื่อนๆแล้วก็ความสนุกให้กับคนดูอันนี้เป็นสิ่งสำคัญจริงๆนะครับผมเอาว่าคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูถึงณตรงนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าสนุกมากผมหวังว่าทุกคนจะสนุกมากเหมือนผมนะครับผมแล้วก็ถ้าให้อยากให้มี อี พี สองเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันไว้พูดคุยกันว่าอยากจะให้โทรไปหาไหมอะไรไหมก็ทิ้งที่อยู่ติดต่อไว้หรือว่าทักมาส่วนตัวได้หมดนะครับผมได้หมดเลยทุกช่องทางเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็กดติดตามเอาไว้นะครับผมผมกราบทุกคนทุกคนกดติดตามให้ผมหน่อยนะฮะกดติดตามกด subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งเอาไว้นะครับผมเมื่อวานมีน้องบอกว่าคลิปพี่ Seenahm ไม่แจ้งเตือนผมไม่รู้ว่าเพราะน้องไม่กดกระดิ่งหรือว่าไม่รู้ว่า YouTube มันมันอัพช้าหรือเปล่ายังไงก็ทำทุกทุกขั้นตอนไว้นะครับผมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งไว้เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมฝากรายการผวนเเช้าในดวงใจนะครับผมจัดไป ไป